เอาละครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับเกม Super Mario RPG ใน part ที่ สี่ นะครับผมป้า เราจะต้องไปที่เมืองโรสทาวน์กันนะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะจากไปเราจะขอโบกมือทักทายคุณปู่กบกันซะก่อนนะครับผม เออคุณปู่ครับคือว่าผมจะต้องไปแล้วนะครับ มันน่าจะเงียบน่าดูแล้วนะเนี่ย เพราะว่า Mallow ไม่อยู่แล้ว บางทีขนมอาจจะทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น อ้าวหายดีแล้วเหรอ ใช่แล้วใช่แล้ว ฉันลืมไปหมดแล้วแหละนะ ฉันจะให้บางอย่างกับเธอแล้วกันนะ โอ้มีอะไรให้ Mallow ด้วยเหรอครับ มันคือ Froggy Stick มันน่าจะช่วยได้ อย่าลืมสวมใส่มันเชียวล่ะ โอ้แน่นอนผมจะไม่ลืม โอเคเราได้อาวุธใหม่มานะครับผม ของ Mallow ใช่ไหม ยังไง Froggy Stick ใส่เข้าไปให้ Mallow โอเค จู่ๆอารมณ์เปลี่ยนอย่างกระทันหันเลยทีเดียว จากเมื่อกี้เศร้าๆอยู่ก็ รู้สึกกลับมาเป็นเหมือนเดิม มีความสุขเหมือนเดิม คุณปู่กบคงไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับ โอเคมาที่โรสเวย์ก่อน โรสเวย์ จึ๊บ โอ้ อุ้ยมีเห็ดด้วยตรงนี้ เอาเห็ดมาสุดยอด อ๋อคือถ้าเราเหยียบแท่นแล้วมันก็จะเลื่อนไปให้เรา เฮ้ยมันเลื่อนได้กี่จังหวะเนี่ย จึ๊บโอ้มีดาวด้วยอยากสู้ดาวจัง อ๋อนี่ตรงนี้มาได้ เฮ้ยดาวอ่ะ ดาวอยากสู้ ดาวดาว สู้ได้เปล่า ขอสู้ดาวหน่อย นี่เนี่ยมันไปไม่ได้แฮะ อ่ะงั้นเรามาทางนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้นี่มันศัตรูนี่แน่ อ้าวหนีไปก่อนเพื่อนเลยนะนั่นน่ะ มีแมงมุมด้วย อู้นี่เป็นกระดองนะครับผม Mallow เป็น Froggy Stick ทุบไปก็ตาย โอ้ย นี่แน่ฮ่าฮ่าสุดยอด นี่นี่โป๊กโป๊กโอ้ พอ Mallow มีไม้เท้านี้ก็รู้สึกว่าโจมตีแรงมากเลยเนี่ย อู้โอ้จู้กระโดดอ้าว โอ้ยนี่มาแล้ว โอ้ยนี่ไงดาว Star Slap อืม นี่แน่เคกหัว เยี่ยมสุดยอด อุ้ย อู้นี่ป้องกันได้ฮ่าฮ่า นี่แน่โหเจ็ดสิบเลยสุดยอด อย่างเจ๋ง อ่ะเดี๋ยวกระโดดขึ้นไปใหม่ จึ๊บ ได้เป็นเหรียญกบมา หมดแล้วมั้ง ใช่ไหมมีแค่นี้แหละ งั้นเราต้องย้อนกลับไป โอ้นี่แท่น เราไปเหยียบต่อใช่ไหมโอเค อ๋อนี่ไงลงมาทางนี้ต่อ อู้เดินศัตรู นี่แน่ มา โอ้มีศัตรูดอกไม้ด้วยโอ้โหโดนเจ็ดเลยเหรอ เอาตัวนี้ก่อนเลย นี่แน่ สะท้อนโดนตัวข้างๆด้วยอย่างเจ๋งอืมอืมนี่ต้องแบบนี้ อุ้ยป้องกัน อือ นี่แน่ ได้เลือดเต็มโอเค เอ้ยอย่าเจ็ดสิบ เยี่ยม ไม่มีตัวลอยๆอยู่ข้างบนด้วย มาสู้กัน มา เฮ้ยมีตัว special ด้วยเมื่อกี้ อุ้ยสี่ อืออือ โอ้ยสาม เอานี่ละกันนี่ โป๊ก โป๊กโป๊กไป ยังไม่ตายอีกโอ้ยสาม อืม นี่ตายสองไปเลยได้เหรียญกบ ได้วันสเกนมาด้วยไม่ต้องใช้แล้ว อ้าวมันเพิ่มลงมาเรื่อยๆเหรอเนี่ย ว่าแต่อยากสู้กับไอ้เจ้าตัวข้างบนน่ะเนี่ยไอ้ตัวนั้นน่ะ สู้ไม่ได้แฮะ อ้าว ยังไม่ทันสู้เลย อ้าวไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยมันหนีไปหมดแล้วอะ เอ๊ะ แล้วเรามาทางนี้เหรอ อ๋อนี่ไงแท่นเหยียบขึ้นไป เหยียบตรงนี้ ได้เหรียญเหยียบอีก อ๋อนี่ตรงนี้เลยมามาทางต่อไป โอ้มีมีกล่องนี่แน่เอาเงินเอาเงิน อยากได้อยากได้มาสู้กัน นี่แน่ โป๊กโป๊ก ป้องกัน นี่ต้องแบบนี้ ทำไมมันอยู่ข้างบนตรงหีบตรงนั้นลงมาเดี๋ยวนี้ลงมา มาสู้ เอานี่แล้วกัน นี่แน่ อืมอืม โอ้ยสาม ป้องกัน อืม โอ้ยทำไมตัวนั้นพลาด โป๊ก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  ป้องกัน นี่แน่ เตะกระดองไปเลย โอ้โหเต็มเลยนะเนี่ยโอ้มันนี่มันนี่มา เอาหนีไปอีก เอาหนีแมงมุม อืม ทุบแมงมุมนั่นแหละเอาให้ตายเอาให้ตาย พลังป้องกันเพิ่มขึ้น โอ้ยโดนหนึ่ง นี่แน่ เยอะเยอะแยะเลยเนี่ยนี่อ่านี่กระโดดโดดโดดเฮ้ยเอามาสู้กัน อุ้ย จะกล่อมนอนเหรอ อุ้ยพลาดโชคดีจังเฮ้ยเดี๋ยวนะเราใช้ special หน่อย เอาเป็น super jump super jump แล้วกัน นี่ ไป อืม อืม นี่แหละ ลองแบบนี้อืม โอ้ยังไม่ตายอีกเหรอ Thunderbolt ไปเลย เยี่ยมโอ้ยังไม่ตายกันอีกอะ เฮ้ยป้องกัน อืมศูนย์ โอ้ยสามแปดเอง อืมอืม ตายหนึ่ง ป้องกัน ป้องกัน นี่แน่ ทุบอุ้ยพลาด อะไรอะ จะทำอะไรอีก เอาลับ นี่แน่ตายไปซะ โอ้ มานี่ลงมานี่เราก็เอาตังค์ด้วยมามาสู้กัน ยูฮู ตัวนี้ special โอ้ยหูสิบเอ็ดเลยเหรอ เจ็บนะ อืมอืม โอ้ยสาม นี่แน่ โอ้ยโอ้โหสิบเอ็ดอีกแล้ว อืมอืม ได้อีกรอบ นี่ตายไหม ตาย โอเค ไว้ตรงนี้มีตัวซ่อนด้วย เอาหนีไปอีกแล้วอะทำไมชอบหนีจังเลย ขอใช้นี้หน่อย จึ๊บ ปุ๊บได้ไข่แฮะ คืออะไร เอ็กเชล ได้เป็นโล่ป้องกันเหรอพลังป้องกันเพิ่มขึ้น โอเค อืมอืม อุ้ยได้ทัน อุ้ยหนึ่ง อืม อืมอืม นี่ทัน อืมเรียบร้อย ไอ้ตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่ลงมาลงมานี่ มาสู้กัน ป้าบ เกตอัพ อันนี้ special นี่แน่เอาติดพลาดด้วย อุ้ยซี มาริโอเลือดใกล้หมดแล้ว อุ้ยไม่นะเป็นใบ ขอเติมเลือดก่อนให้มาริโอ สุดยอด ใช้ special ไม่ได้อืมอืม อุ้ย โอ้ไม่นะมาริโอติดหลับ ฟื้นขึ้นมา อ้าวหลับอีก โอ้มาริโอ เอามาริโอตื่นแล้วเหรอ อืม มาอีกแล้ว <laughs> Mallow โดนเต็มๆเลยอ่ะ เฮ้ย อ่าได้ อย่า อ่าเอาอีกแล้ว เอ่ออันนี้แล้วกัน อืม ตายไปหนึ่งแล้ว มันเอาอีกแล้วอ่ะมันกล่อมนอนตลอดเลย Mallow หลับไม่รู้กี่รอบแล้ว อืม ตายไปอีกหนึ่ง ได้เหรียญกบมา เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย จะกล่อมนอนไปถึงเมื่อไหร่ อ่า Mallow Mallow หลับไม่รู้กี่ตื่นแล้ว เรียบร้อยหมดแล้วไป ไปทางนี้ใช่ไหม โอ้ ข้างบนนั้นมีอะไรด้วย อู้แอบดูเอ้ย Mallow เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป เฮ้ยเฮ้ย เตรียมตัวนะจะปลุกเองอะเฮ้ย นี่ต้องสู้แบบนี้อืมดีมาก ดี ดี อืม ใช้ได้ดีเลยทีเดียว อืมง้างมาได้เยี่ยมมาก นี่ก็ดี ส่วนนี้ก็โอเค ไป ตามฉันมา เฮ้ย Bowser แล้วก็ลูกน้องของเขาน่าจะต้องไปที่ปราสาทของ Bowser แน่เลย ไปเร็ว โรสทาวน์อยู่ข้างหน้านั่นแล้วแหละนะ ไปกันเลย โรสทาวน์อยู่ข้างหน้าแล้ว นี่ไงโรสทาวน์ โอ้อ้าว เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนโดนอะไรปักหัวเปล่าเมื่อกี้ ธนูมันบินมาปักหัวเหรอพอโดนปักแล้วก็ขยับไม่ได้ ไม่น่าเลย โอ้ ทุกคนในเมืองเหมือนจะหยุดนิ่งเลยนะครับผม ตอนนี้ทุกคนในเมืองขยับตัวไม่ได้ โอ้ มาริโอช่วยด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้มาริโอฉันจะดูแลเจ้าหญิงเอง Super Jump Attack นี่แน่
อู้เด็กนี่เล่นน่ารักจริงๆเลยอู้โหงอนนะเนี่ยมาริโอแพ้แบบนี้เลยเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า นายคิดว่าจะกำจัดฉันได้อย่างนั้นเหรอ เอาล่ะเจ้าหญิงพีชเธอมากับฉันหุบปากของเธอซะ ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย นี่ไง ฮะ
โอ้ นี่มาริโอเอง
มา มา แม่แม่เรามีแขกมา โอ้ ไม่ได้ยินแล้วแหละนะลูกเออเธอคงจะเป็นมาริโอสินะ
ใช่แล้วครับ
มาริโอจริงเหรอเนี่ย อันนี้ตุ๊กตาฮะ คุณมีหมวกแล้วก็มีหนวดด้วยมาริโอจริงๆใช่ไหม
แน่นอนนี่มาริโอตัวจริงเลย
แล้วผมจะรู้ได้ยังไงอ่ะ คุณจะต้องแสดงให้ผมสิพิสูจน์สิ
ได้เลยดูนะดูให้ดียูฮู
อ๋อคุณมาริโอเล่นกับผมหน่อยได้ไหมตอนนี้ผมกำลังเล่นเป็นคนช่วยเหลือโลกใบนี้ นี่แก๊สลูกมาริโอน่ะน่าจะเหนื่อยๆอยู่นะ โธ่แม่ แม่ไม่ได้เล่นกับผมซะหน่อยอ่ะเล่นคนเดียวมันไม่สนุกอ่ะ โอ้มาริโอ ฉันก็ไม่ได้อยากจะขอหรอกนะแต่ว่าช่วยเล่นกับลูกแก๊สของฉันหน่อยได้ไหม
โอ้ได้สิผมจะเล่นกับลูกคุณให้นะมาเล่นกันมา
มาริโอคุณเล่นเป็น Bowser นะ แล้วผมจะเล่นเป็น Geno
Geno เหรอ
โอเคพร้อมนะเราจะมาเล่นกันแล้ว
เรามาสู้กัน
เฮ้ยน่ากลัวจังแต่ว่าดูฉันสักก่อน นี่ ระวังตัวดีกว่านะเจ้า Bowser เพราะว่า Geno คนนี้จะซัดแกให้กระเด็นเอานี่ไปกิน
โอ้โห Geno เองนี่แรงเหมือนกันนะเนี่ย
ตานายแล้ว Bowser
ได้ นี่แน่เป็นยังไงล่ะ Geno
โอ้ไม่นะ ฉันจะต้องทำให้มันจบเรื่องเอาละ The Super Duper Custom Patent One and Only Shooting Star Shot
โอ้โอ้โหโดนลุงโอเต็มเต็มเลย
อ๋อผมคิดว่าผมพลาด โอ้มาริโอ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
เออยังไหวครับเออยังไหว อยู่
อุ้ยแสงอะไรกันน่ะ โอ้ นี่มันแสงสว่างแห่งความหวังหรือเปล่า มีการเลือกตุ๊กตาด้วย ฉันว่า ฉันจะใช้ร่างนี้ เป็นตัวแทนของฉันแล้วกัน ขอยืมร่างหน่อยนะ อ่า หืม ขยับหน่อย อืม ใช้ได้ อึ๊บ อะโอ๊ย โอ๊ย ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยนะเนี่ย โอ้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 โอ๊ย โอ๊ย อืม โอเค ได้แล้ว งั้นออกไปจากที่นี่ก่อนเลยแล้วกัน
หลับฝันดีฝันว่า Geno มีชีวิตด้วยโอ้ตื่นแล้ว กระโดด จุ๊บ
โอเค แม่ แม่จะต้องไม่เชื่อแน่เลยว่าผมเห็นอะไร มันสุดยอดมากเลยแม่ ผมอะเห็น Geno เดินเข้าไปในป่าด้วยโอ้อย่างนั้นเหรอลูก คงไม่ใช่ Geno ที่ทำลายโคมไฟแม่แตกเมื่อวันก่อนใช่ไหม โธ่แม่ เรื่องนั้นก็เรื่องนั้นสิ แต่ว่านี่มันเป็นเรื่องจริงนะ ผมสาบานได้เลยนะแม่ ผมเห็นจริงๆ ผมเห็นเขาเดินออกไปข้างนอก เอาแหละฟังนะแก๊ส ลูกกำลังหาวิธีพยายามออกไปข้างนอกใช่ไหม อ่าแม่ ผมไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยอ่ะ ผมเห็นจริงๆนะ Geno เดินเข้าไปในป่า
เออคือว่าในฝันผมผมก็เห็น Geno มันขยับได้จริงๆนะครับคุณแม่เชื่อลูกเถอะนะครับ
โอเค เหมือนเราจะได้ข้อมูลมาว่า Geno เดินเข้าไปในป่านะครับผม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเราขอสำรวจแถวนี้ก่อนได้ไหม เพราะว่าเราเข้ามาห้องนี้เลยอะเราไม่รู้ว่ามันมีอะไร เผื่อจะมีอะไรซ่อนบ้าง จุ๊บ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 ไม่มีอะไรเลยเหรอ ว่าไงครับ เอ่อ สามีของฉันยังไม่กลับมาเลย อ๋อ เพราะว่าอยู่ข้างนอกหรือเปล่าเนี่ยตัวแข็งๆนี่ป่ะ นี่นี่ใช่สามีหรือเปล่า เอ๊ะ แถวนี้มีอะไรซ่อนไหมนะ ขอสำรวจก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้โห คนตัวแข็งเต็มเลย เอาแล้วแมนคุณลุงยังไม่โดนเหรอ
โอ้จังโชคดีอะไรแบบนี้นะเนี่ย โอ้ ปั๊มน้ำใช้ไม่ได้ โอ้หลบนะอยู่กันอย่างปลอดภัยนะอย่าออกไปข้างนอกเชียวล่ะ มันอันตราย ให้ลูกโอเคลียร์กับตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยตรงนี้ อ๋อตรงนี้ปีนขึ้นไปได้โอ้ลงได้ด้วย อ๋อนี่มีหีบ ตรงนี้มีอะไรซ่อนเปล่าอ๋อนี่มีซ่อนเหรียญกบ ซื้อของหน่อยครับ เอ่อมีอะไรบ้างอ่ะมี Pick Me Up Pick Me Up นี่ก็เจ๋งนะแต่โอ้ยพกได้แค่หกเองเหรอ งั้นเอาไปสองก่อนละกัน โอเค Cleansing Juice Refresh Status ขณะการต่อสู้อ๋อก็คือพวกติดสถานะต่างๆใช่ไหม โอเคเอาแค่นี้แล้วอันนี้ล่ะ ขายพวกเสื้อผ้า โอ้ Trick Shirt อันนี้เจ๋งใส่ให้มาริโอ โอเคแล้วก็ใส่ให้ Mallow ด้วย ใส่ไปเลยแล้วอันนี้ล่ะเครื่องประดับ โอ้อันนี้อันนี้เจ๋งเฮ้ยเดี๋ยวนะมีอันอื่นที่มันดูนั่นไหม ก็ไม่นะ อันนี้น่าจะเจ๋งกว่า โอเคใส่ให้ Mallow แล้วกัน เรียบร้อย อ่ะประมาณนี้
ขอบคุณมากเลยนะครับ
มีอะไรให้เราสำรวจต่อหรือเปล่าอ่ะ โหน่ะธนูมันปักลงมานะครับผมเต็มเลย อ๋อมันมีบันไดเหรอ แต่ว่าลูกชายของฉันน่ะเล่นอะไรไม่รู้อ๋อเขาบอกว่าให้เรากระโดดขึ้นไปได้เลยนะครับผม กระโดด กระโดด จึ๊บอ๋อนี่ไงเหยียบหัวไปเลย มันมีบันไดอยู่ แปลว่าเราต้องเปิดบันไดให้เขา จึ๊บไม่มีอะไร ขึ้นไปตรงนี้ นี่ไงลูกเล่นอะไรแผลงๆใช่ไหมเนี่ยปิดบันไดไปเหรอฮะ
โอ้ก็เจ้าไม่กดสวิตช์ให้พ่อไงถึงขึ้นบันไดไม่ได้นี่ต้องกดสวิตช์แบบลูกโอ้แบบนี้ นี่แค่นี้บันไดก็ลงมาแล้ว
นี่ไงบันไดมาแล้วอ๋อขอบคุณมากเลยนะมาริโอ
ไม่เป็นไรเลยครับ
อะไรไง โอเคพ่อลูกอยู่ด้วยกันแล้ว ที่นี่ยังมืดตื้อๆอยู่เลยเนี่ย เมืองขยับไม่ได้เลยอ่ะ น่ะ ธนูมันมาปักทำให้ร่างกายขยับไม่ได้เลย เอาละครับสำหรับ part นี้ผมขอจบไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าสนุกแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ